ตึมตะลึมตึมตีให้โดนแอปเปิ้ลโอเค โดนสับปะรด ตีเลยตีเลยตีไม่ตีรัวตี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 เออโอเค ไปไป ไป จริงจังมากครับ ไปไปโยกโยกโอเคยิง โดนว่าโดนว่า บันไดเฉยๆ ฟิว ฟิวกระโดดแค่ตรงนี้ครับผม กระโดดแค่ตรงทางเข้า ไปอันนี้ทุบเป็ดทุบแรงๆ
กรุณาเลือกเพลงค่ะ
ทุบแรงๆลูกเออทุบ
Birthday Song
เดี๋ยวนะ
กรุณาเลือกระดับความยาก
เอา
ง่ายมาก
โอเค
เริ่ม
รอบที่หนึ่งไป
พร้อม
ไปไป ไป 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 ไปค่ะไปค่ะอย่าหยุดค่ะ ไปค่ะ ไป ไปไป ไป ไป โอเคไป ฮะฮะฮะ ไป ไปดิไป ไป ไป โดนไหมเนี่ยโดนหรือเปล่าตีมั่วหรือเปล่าไป ไป โอเค ได้กี่คะแนน
โอ้โอ้
โอ้โห
น่าเสียดายจัง
อันมา อย่าเพิ่งนะรอก่อนรอก่อนนี่เกมหนึ่ง พิษจะบีดเอา คอยดูจอด้วยคอยดูจอเออตี นี่ตีไปเลยเออตีให้โดน แตงโมมาแล้วรอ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  รอรอรอ รัวรัวไปเลยจ้า ตึมตะลึมตึมตีให้โดนแอปเปิ้ลโอเค โดนสับปะรด ตีเลยตีเลยตีไม่ตีรัวตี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 เออโอเคได้คะแนนได้คะแนน ตีให้โดนส้มให้โดนส้มนี่นี่ดูนี่ด้วยนะให้โดนส้มเออโอเค แอปเปิ้ลโดนแอปเปิ้ล โดนแอปเปิ้ล ไปไปไปตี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 โอเค Good job excellent โอเคตี ตีคะแนนดีมากครับตี ตี เมื่อยยังแหละ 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 ตีเออ ตีเถอะตีมันตีมันเอ้ย ต่อให้โดนมันมันมาแล้วให้ตีเลย ตีเออ ตี ตีมันตีมัน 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 โดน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 โอเค เอ้ย เออนี่ยิงยิงมัน หมุนอันนี้หมุนอันนี้ยิงได้หมุน ไอ้ยิง ยิงมัน ยิงจิมมี่ยิงยิงกดยิงกดยิงกดยิงเออ เออ
Yeah.
ยิงยิงยิง น้องเขาจริงจังมากครับผม
Yeah.
ยิงยิงยิงให้โดนโอเค โอเคกี่คะแนน ไป ไป ไปครับผมไป ไปครับผม แมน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  แมนแมนเออกดกดกดยิงต่อ
Yeah.
ไป ไปนี่ยิงอะไรยังไม่รู้เลยนั่นไงโดนแล้วได้คะแนนแล้ว ได้คะแนนแล้ว โอเค ต่อไปต่อไป ยิงให้หมดเออโอเค ไปไป ไป จริงจังมากครับ ไปไปโยกโยกโอเคยิง โดนเปล่าโดนเปล่า ใครโดนไหม ยิงยิงยิง เอ้ยนั่นแหละโดนเปล่าโดนเปล่า โดนเปล่าโดนเปล่า
Yeah.
มันไม่โดนโดนใครเพิ่มผลไม้ให้ฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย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 ไปแล้วไปไหน ไปไหนไปไหน โดนใคร โดนใคร
Yeah.
จริงจังวะ โอ้ โอ้โหยิงจะไม่ยิงเอ้ยคะแนนดีคะแนนดีเออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาไปเออไป ปืน120คะแนน120คะแนนปืน ยิงเออเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันสิฆ่ามัน ฆ่ามัน จิมมี่ไปเล่นบ้านบอลจิมมี่ อยู่นี่ เจ อะไรมันไม่ใช่ที่ slide ไปเลย40 นาทีเป็นของจิมมี่ลุยเลย นี่อยู่นี่ นี่บ้านบอลนะจิมมี่เข้าไปเล่นไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ ไหนอะแอบแอบแอบ จ๊ะเอ๋ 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 แอบแอบแอบไปดูแล้วไปดูแล้ว อะไรของจิมมี่ ถ้าอะไร นู่นน่ะ ช้างอันนู้นน่ะ ช้างอันนู้นน่ะ นั่นน่ะ มีช้างด้วยนะ มาเล่นอะไรข้างนอกไปเล่นข้างใน <laughs> นู่นตรงนู้นมีกังหันไปเลยเหรอ ไปเลยบ๊ายบาย กระโดดเลยไปเลยจิมมี่บ๊ายบาย วิ่งโลด กระโดดอยู่ตรงเนี้ยกระโดดอยู่ตรงทางเข้าทางนู้นกระโดดอยู่แค่ตรงเนี้ยกระโดดอยู่ตรง กระโดดอยู่ตรงทางเข้าเนี่ยอะไรของจิมมี่ up and down up and down ปีนอันนั้นเป็นปีนเหรอจิมมี่ปีนผาเหรอ ข้างหลังจิมมี่อะทำอะไรอะเดินขึ้น บันไดเฉยๆ ฟิว ฟิวกระโดดแค่ตรงนี้ครับผม กระโดดแค่ตรงทางเข้า ตายไปแล้วนอนตายไปเลย กระโดดอีกเหรอ ฟิโอ้ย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 พังตาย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 
เย้
อะไรของจิมมี่เดี๋ยวแม่มาทำให้
โอ้
ไหน
โอ้
ไปเลย ไป ไปดิไม่ไปอ่ะ ไปดิ ทางนู้นฟิวฟิอะไร อะไร แค่นี้กระโดดอยู่แค่นี้ไปเข้าข้างในแล้วน่ะไม่เข้าหรอ อ้าวไม่บุกตะลุยบ้านบอลหน่อยเหรอว่ามีอะไรบ้าง
เย้
ไปเลย bye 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 รอบที่3แล้วไปยังจะไปได้ยัง โอเคตรงไหนเดี๋ยวมาจะไป ฝั่งไหนฝั่งไหน ฮะ
มีอะไรอ่ะ
ฝั่งไหน
มีเจ้ากรรม
นอนตายตรงนี้แหละโอเคตายอยู่ตรงนี้ ตายอยู่ตรงนี้ก็ผมตายแล้วตายแล้ว เข้ามาข้างในแล้ว enjoy enjoy จิมมี่ enjoy ฟิ ตายไปแล้ว ตายไปเลย ตายไปแล้ว ฟิวอ้าวไปแล้ว เรียบร้อย โอเคมาเอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะสไลเดอร์นู้นนู่นไปสไลเดอร์นู้น นู่นนานมาแล้ว ไหนอะ อยู่ไหน อ้าวไปแล้ว ไหนอะ ไหนอะ หายไปหายไปแล้ว หายไปแล้วนี่ไง โอเค เดี๋ยวมาไม้จะมีเล่นเล่นบ้านบอลไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.